ชวบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการงิ้ว-ส่อง-ศิลป์ หรือโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมการแสดงงิ้วชุมชนเจริญไชย โครงการนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากความเปลี่ยนแปลงของสังคม และวัฒนธรรมในปัจจุบัน ที่ทำให้ค่านิยมต่างๆเปลี่ยนไป และหนึ่งในนั้นคือความนิยมของศิลปะการแสดงงิ้วที่ลดลงจากอดีต จนแทบจะหายไปจากสังคมไทยในปัจจุบัน ประจวบกับชุมชนเจริญไชยที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวข้องกับงิ้ว แต่กลับไม่เป็นที่รู้จักมากนัก พวกเราจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมนี้ให้คงอยู่ต่อไป พร้อมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ ในด้านศิลปะวัฒนธรรม เพื่อให้งิ้วและชุมชนเจริญไทย เป็นที่ยอมรับในสังคมไทยสืบต่อไป โดยพวกเราได้จัดทำสื่อวิดีโอในชื่อ ไปเจริญไชยกับไท่กั๋วเหริ๋น ซึ่งเป็นวิดีโอ vlog ท่องเที่ยวที่จะพาทุกคนไปชมไฮไลท์ทุกซอกทุกมุมของตรอกเจริญไชยกันแบบจุใจ เราเริ่มเดินทางกันไปที่พิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเล่าเรื่อง บ้านเก่าเล่าเรื่องเคยเป็นบ้านเรือนของคณะงิ้ว ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์อันทรงคุณค่า ถูกจัดตั้งขึ้นโดยกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูชุมชนเจริญไชยเมื่อปีพ.ศ. 2554 ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะนำเสนอเรื่องราวหลังม่านงิ้ว โดยจำลองบรรยากาศหลังเวทีการแสดงงิ้ว อีกทั้งยังมีการจัดจำลองโต๊ะสำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ ซึ่งเป็นประเพณีที่ใช้กระดาษมากที่สุด สอดคล้องไปกับชุมชนเจริญไชย ซึ่งเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ และเป็นแหล่งขายกระดาษไหว้เจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตรงโต๊ะเดียวนะฮะ
อันเนี้ยคือ
เป็นร้าน กระเพาะปลาและเกี๊ยวกุ้งลวก
เย่ ขอถ้วยแบ่งได้ไหมครับมันห้าถ้วยเล็กครับขอบคุณมากนะครับ หน้าเหมือนแบบ คนแบบหมด energy อ่ะแล้วแบบอยากเติมอ่ะอยากเติม ขอบคุณมากครับ แล้วเกี๊ยว
รีวิวเกี๊ยวให้หน่อยฮะ
ยังไม่ได้ชิมขอจิ๊กโชว์หน่อยดิ เอาใส่ในถ้วยตัวเองเพราะว่านี่ไม่ได้ไอ้นี่แหละ ใส่จิ๊กโชว์เดี๋ยวเราจะเอาเกี๊ยวมาจิ้ม โอ้โหแล้วผัก แบบ สุดยอดอ่ะ หั่นครึ่งหน่อย ลูกมันใหญ่นิดนึง
เป็นไงบ้างครับ
อืม กุ้งแบบ เป็นตัวตัว
เป็นตัวเลยเหรอ
จริงๆอันนี้กินได้เลยนะโฟกัส
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านจ่าวอัน เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในตรอกของชุมชนเจริญไชยค่ะ
ไอ้คำแล้วเขาก็พูดว่าไอ้ชกอะไรทงโกงอะไร
อะไรไม่รู้
เขาพูดดังมากแล้วแบบนี่ซื้อเสร็จแล้วเขาบอกเนี่ยมาเลยพอเขาเห็นริ้วถ่ายไงแล้วเขาแบบไม่เอามาเลยเจริญกรุง21 6 6อะไร
แล้ว
นี่มาคนจีน
แล้วเขาพูดว่าคนจีนไอ้คนเด็กรุ่นใหม่จำไม่ได้หรอกว่าพูดคำว่าอะไรใช่จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
ซอยเจริญกรุง
ตอบคำถามมาครับเมื่อกี้เขาพูดว่าซอยเจริญกรุงและภาษาจีนสามคำคือคำว่าอะไร
โง่หกหัง
โง่หกหัง
ชัดเจนนะ จำไม่ได้หรอเด็กๆ
และต่อมาเราได้เดินทางกันไปที่ศาลเจ้าหลี่ตี้เมียวศาลเจ้าหลี่ตี้เมียวเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เก่าแก่ที่สุดในย่านเยาวราช สร้างขึ้นราวปี 2445 แต่ต่อมาได้เกิดเพลิงไหม้ทำให้ศาลเจ้าแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่ ภายใต้แนวคิดผสมผสานระหว่างศาลเจ้า และพระราชวังเข้าด้วยกัน โดยศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นชื่อในด้านความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพร ซึ่งสามารถขอพรได้ตั้งแต่เรื่องความรักไปจนถึงเรื่องสุขภาพ และสถานที่สุดท้ายนั่นก็คือ วัดมังกรกมลาวาส วัดมังกรกมลาวาสมีชื่อเรียกโดยทั่วไปว่าเหล่งเหนยยี่ แปลว่าวัดดอกบัวมังกร เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 และเป็นที่คุ้นเคยในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีน โดยมักมาขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลสะเดาะเคราะห์สำหรับผู้ที่เกิดปีชงในแต่ละปี และที่นิยมไหว้ขอพรมากก็คือ เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉซึ่งเอี้ยะ โดยการเดินทางไปยังวัดมังกรกมลาวาสสามารถไปได้หลายเส้นทาง แต่ขอแนะนำให้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะ โดยสามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงสถานีวัดมังกร ออกทางออกหมายเลข 3 และเดินต่อไปอีกประมาณ 250 เมตร ก็จะถึงทางเข้าวัด
ตายหมดตรงเนี้ยตายหมดเลย
หนึ่งสอง
สามารถติดตามวิดีโอต้นฉบับได้ที่ YouTube Channel งิ้วส่องศิลป์ นอกจากนี้พวกเรายังได้จัดทำสื่อวิดีโอที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับงิ้ว ชุมชนเจริญไชย และเทศกาลตรุษจีน ตลอด 5 สัปดาห์ ด้วยรูปแบบที่เป็นแอนิเมชันและมีตัวละครประกอบการบรรยายทำให้ผลตอบรับดีเกินคาด
ประวัติศาสตร์งิ้ว
งิ้ว หรือ
戏曲
มีต้นกำเนิดในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ประมาณปีคริสตศักราช 1179 ถึง 1276 ซึ่งเริ่มต้นมาจากการแสดงที่ผสมผสานระหว่างการร้อง การเต้น และการต่อสู้แบบกายภาพ เพื่อความบันเทิงในหมู่ประชาชน โดยต่อมาในยุคราชวงศ์ชิง เป็นยุคที่งิ้วปักกิ่งได้ถือกำเนิดขึ้น และกลายเป็นรูปแบบที่โดดเด่นที่สุดจนเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมจีน และต่อมาในสมัยอยุธยา งิ้วได้เริ่มเผยแพร่เข้ามาในประเทศไทย จากนั้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นช่วงที่งิ้วมีอิทธิพลอย่างมาก โดยในสมัยนั้นมีคณะงิ้วของทั้งชาวไทยและชาวจีน อีกทั้งยังมีการเปิดโรงเรียนสอนงิ้ว และมีโรงงิ้วมากมายบนถนนเยาวราช แต่ในปัจจุบันคณะงิ้วในไทยกลับเหลืออยู่ไม่มาก เนื่องจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปทำให้คนที่ฟังและพูดภาษาจีนได้ลดลง ผู้ชมงิ้วเองก็น้อยลงเช่นกัน ซึ่งงิ้วไม่ได้เป็นเพียงศิลปะการแสดง แต่ยังคงเป็นเครื่องมือที่สะท้อนวัฒนธรรม ประเพณี และค่านิยมของสังคมจีนในแต่ละยุคสมัยอีกด้วย
ชุมชนเจริญไชย
ชุมชนเจริญชัยเป็นย่านที่มีผู้ประกอบการและแรงงานชาวจีนเข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก โดยคำว่าเจริญชัยสันนิษฐานว่ามาจากคำว่าเจริญกรุง และพลับพลาชัย ซึ่งเป็นชื่อของถนนที่ชุมชนนี้ตั้งอยู่ ซึ่งในอดีตตอกแห่งนี้เป็นที่รู้จักในหมู่ชาวจีนว่าตงเฮงโกย โดยตึกแถวด้านในตอกนั้นสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 บริเวณที่ติดกับถนนใหญ่จะใช้ประกอบการค้า ทั้งร้านขายยาจีน ร้านขายกระดาษไหว้เจ้า และคณะงิ้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าเจริญชัยเคยเป็นย่านการค้าและที่พักอาศัยของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายจีน ที่เจริญรุ่งเรืองสมดังชื่อของชุมชน โดยในปัจจุบันชุมชนแห่งนี้เป็นแหล่งขายกระดาษไหว้เจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อีกทั้งบ้านเรือนที่เคยเป็นของคณะงิ้วก็ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์อันทรงคุณค่า นั่นคือพิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเล่าเรื่อง ซึ่งจัดทำโดยกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูชุมชนเจริญชัย เพื่อนำเสนอเรื่องราวหลังม่านงิ้ว โดยจำลองบรรยากาศหลังเวทีการแสดงงิ้ว
เทศกาลตรุษจีน
วันตรุษจีนถูกสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นมาเป็นเวลากว่า 4,000 ปี เดิมทีเป็นการเฉลิมฉลองสิ้นสุดฤดูหนาว โดยมีความเชื่อว่าเป็นช่วงที่ปีศาจร้ายจะออกมา จึงต้องขับไล่ และรอคอยช่วงที่พืชผลเจริญงอกงาม นั่นคือวันแรกของฤดูใบไม้ผลิ ต่อมาจึงได้พัฒนามาเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการเริ่มต้นปีใหม่ โดยชาวไทยเชื้อสายจีนถือประเพณีปฏิบัติอยู่ 3 วัน วันจ่าย เป็นวันที่จะต้องออกไปซื้ออาหารผลไม้และเครื่องเซ่นไหว้ วันไหว้ เป็นวันไหว้บรรพบุรุษและเทพเจ้าต่างๆ ด้วยหมู เป็ด ไก่ พร้อมด้วยเหล้า น้ำชา และกระดาษเงินกระดาษทอง และวันเที่ยว หรือวันขึ้นปีใหม่ของจีน ถือเป็นวันมงคล ควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่ และออกไปพักผ่อนนอกบ้าน นอกจากนี้วันตรุษจีนยังเต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรม หนึ่งในนั้นคือธรรมเนียมดั้งเดิมของคณะงิ้ว ที่จะมีการแสดงส่งท้ายปี เรียกว่าต้าสี เป็นการแสดงที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นพิเศษ หรือบางทีอาจทำการแสดงที่เรียกว่าฝานฉวน คือการให้นักแสดงสลับบทบาท เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชม
ตัวละครงิ้
ตัวละครงิ้ว
ว
ในการแสดงงิ้วนั้นประกอบไปด้วยองค์ประกอบมากมาย หนึ่งในนั้นคือตัวละคร ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภท 1. ตัวพระ หรือ
生。
เป็นตัวละครเพศชายแต่งหน้าธรรมดา โดยมีทั้งตัวพระที่สูงวัย ตัวพระหนุ่ม ตัวพระเด็ก ตัวพระบู และตัวพระหน้าแดง 2. ตัวนาง หรือ
蛋。
เป็นตัวละครสตรี อาทิ ตัวนางกุยเหมือนต้าน ซึ่งเป็นตัวละครคุณหนูในตระกูลสูงศักดิ์ ตัวนางอู่ต้านที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ และอื่นๆอีกมากมาย 3. ตัวหน้าลาย หรือ
花脸。
เป็นตัวละครเพศชายที่มีการวาดลวดลายบนใบหน้า ตัวอย่างตัวหน้าลายที่ทุกคนน่าจะรู้จัก เช่น เปาบุ้นจิ้น ที่มีการเขียนใบหน้าด้วยสีดำ เป็นต้น และสุดท้าย ตัวตลก หรือ
丑。
เป็นตัวละครเพศชายที่มีอุปนิสัยตลกขบขัน หรืออาจเจ้าเล่ห์ก็ได้ ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่การแต่งหน้าขาว แสดงความบริสุทธิ์เพื่อปกปิดความชั่วร้ายของตนเอาไว้ โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนั่นคือ ตัวตลกบู๊ที่เน้นการต่อสู้ และตัวตลกบุ๋นที่เน้นสติปัญญา โดยสามารถติดตามวิดีโอสั้นได้ทาง Instagram YouTube และ TikTok งิ้ว-ส่อง-ศิลป์ และท้ายที่สุดกับนิทรรศการงิ้วเจริญชัย Exhibition ที่จัดขึ้นณมหาวิทยาลัยศิลปากรซิตี้แคมปัสเมืองทองธานี เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยงานนี้เราเน้นที่การนำเสนอเกี่ยวกับศิลปะการแสดงงิ้ว ทั้งการจัดแสดงข้อมูล เล่นเกมตอบคำถามลุ้นรับรางวัลพิเศษจากชุมชนเจริญชัย การระบายสีออกแบบตุ๊กตากระดาษงิ้วตามสไตล์ของตนเอง และการเสี่ยงโชค CMC ที่พวกเราจัดทำขึ้น ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนาน มีผู้ที่สนใจในศิลปะการแสดงงิ้ว และเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
และในด้าน SDG ของโครงการเรานั้นมีทั้งหมด 3 ข้อ นั่นก็คือ ข้อที่ 4 โครงการเราทำสื่อให้ความรู้ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรม ข้อ 8 และข้อ 11 ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางธุรกิจจากการ Vlog ท่องเที่ยวชุมชนเจริญชัย
และนี่ก็คือทั้งหมดของโครงการงิ้วส่องศิลป์ สุดท้ายนี้จากการสรุปผลโดยภาพรวม ทั้งยอด engagement ของสื่อวิดีโอจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม และการประเมินความพอใจในกิจกรรม ถือว่าโครงการของเราประสบความสำเร็จกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนโครงการของเรา และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไปด้วยกัน ฝากติดตามผลงานของพวกเรา งิ้ว-ส่อง-ศิลป์ ผ่านทาง Instagram YouTube และ TikTok สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ